สวัสดีค่ะ จัดช่อกุหลาบแดงวาเลนไทน์ง่ายๆกันนะคะ พับกุหลาบเงิน 9 ดอกค่ะ คาร์เนชั่นสีขาว น้ำหอมกลิ่นกุหลาบ แท่งโฟม ไม้บรรทัด กรรไกร แม็กเย็บกระดาษ เทปใส ริบบิ้นสีแดงสีโอรส เส้นมุกสีเงิน พลาสติกใสห่อดอกไม้ พลาสติกสีชมพูกับแบบพิมพ์ลายนะคะ กระดาษสาสีขาว ป่านตาข่ายดิ้นทอง เตรียมแท่งโฟมขนาด 5x30 cm เราจะเสียบดอกกุหลาบ 3 ดอกนะคะ ที่ตรงกลางแท่งโฟมด้านบนแบบนี้ค่ะ 3 ดอกชิดๆกันเลยนะคะ ตรงกลางช่อ จากนั้นจะแซมด้วยคาร์เนชั่นสีขาวตรงช่องว่างระหว่างดอกกุหลาบนะคะ 3 ช่อ เสียบให้ต่ำกว่าดอกกุหลาบเล็กน้อย แบบนี้ค่ะ ถ้าเราไม่มีคาร์เนชั่นสีขาวก็ดัดแปลงใช้ดอกไม้พลาสติกแบบอื่นก็ได้นะคะ เป็นดอกไม้แซมในช่อ นี่ค่ะแบบนี้ จากนั้นจะเสียบดอกกุหลาบอีก 6 ดอกค่ะ ที่ด้านข้างของแท่งโฟม เสียบให้ต่ำกว่าตรงกลางเล็กน้อยนะคะ ลดระดับลงมาเล็กน้อย แบบนี้ค่ะ เว้นระยะดอกกุหลาบให้เท่าๆกันค่ะ จำนวน 6 ดอก เว้นให้เท่าๆกันนะคะ เสียบให้เต็มช่อ ดอกที่ 5 ดอกที่ 6 ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่สูนับให้ดู 9 ดอกค่ะ แล้วช่องว่างเราจะเสียบด้วยคาร์เนชั่นสีขาวให้เต็มเลยนะคะ ช่องว่างระหว่างดอกกุหลาบ เราพยายามจัดให้กลมๆ เสียบให้เท่าๆกันนะคะ นี่ค่ะ 9 ดอก ตัดป่านตาข่ายดิ้นทองสีขาวนะคะ ขนาด 25x25 เซนจำนวน 4 ชิ้นค่ะ จับด้านข้างให้เหมือนงอเข้าแบบนี้นะคะ ให้งุ้มเข้าแล้วมัดด้วยยางวง รอบๆช่อนะคะ แม่สุทำ4ชิ้นเนี่ยค่ะ ให้เขาม้วนเข้าแบบนี้ แล้วรัดด้วยยางวงเลยค่ะ ถ้า4ชิ้นก็จะพอดีนะคะ เต็มช่อ นี่ค่ะ ข้างละ1ชิ้น จากนั้นหุ้มแท่งโฟมด้วยกระดาษสาสีขาวตัด 24 x 24 เซนค่ะ หุ้มแท่งโฟมด้านล่าง เย็บด้วยแม็กหรือติดด้วยเทปใสก็ได้นะคะ ปิดแท่งโฟมด้านล่างแบบนี้ค่ะ แล้วเย็บด้วยแม็ก นำพลาสติกห่อช่อดอกไม้สีชมพูนะคะ มาวางให้เฉียงทะแยงมุมแบบนี้ค่ะ ติดเทปใสทั้งสองด้าน แล้วนำมาหุ้มช่อดอกไม้ด้านนอกแบบนี้นะคะ ให้ด้านบนกลางออก แล้วด้านล่างเราจับให้หุ้มกับแท่งโฟม จะคล้ายๆเป็นกรวยแบบนี้ค่ะ จากนั้นทำอีกรอบนึงนะคะ ใช้พลาสติกใสๆค่ะ พิมพ์ลายสีชมพู ถ้าเราไม่มีก็ใช้พลาสติกสีอื่นได้นะคะ ทำเหมือนกันวางเฉียง ทะแยงมุม ติดเทปใส แล้วหุ้มช่อด้านนอกอีกรอบหนึ่งค่ะ พยายามให้ มุมแหลมของเขาสับหว่างกับสีชมพูด้านในเมื่อสักครู่นะคะ แบบนี้ค่ะ ติดด้วยเทปใส ใช้มือบีบช่อด้านล่างให้แน่นแล้วติดด้วยเทปใสเลยค่ะ จากนั้นหุ้มแท่งโฟมด้วยพลาสติกขนาด 30 x 30 เซน พับด้านบนลงมาแล้วหุ้มแบบนี้นะคะ ดึงให้แน่นติดเทปใสเลยค่ะ แล้วเราก็ติดโบที่ด้านหน้าช่อแบบนี้นะคะ วิธีการทำโบแม่สุจะทำอีกคลิปหนึ่งต่อท้ายคลิปนี้นะคะ วิธีการทำโบช้าๆชัดๆทุกขั้นตอน จัดแต่งโบให้หูโบเท่ากัน แล้วใช้กรรไกรนะคะ มาตัดที่ปลายริบบิ้นทุกเส้นเลยค่ะ ตัดให้เป็นแฉกสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ให้เป็นมุมแหลมริบบิ้นเราจะได้ไม่ลุ่ย จากนั้นฉีดน้ำหอมกลิ่นกุหลาบนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าทำขายวันวาเลนไทน์ใช้เงินทั้งหมด 2,700 บาท ก็ขายได้ 3,300 ถึง 3,500 นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดที่ปุ่มกระดิ่งเล็กๆตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก DIY ง่ายนิดเดียววันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย